ฮะ
อย่าทำอะไรยายยาย กลัวยายไอ้นี่เฉยๆไม่
แล้วจะเอาอะไรเรามาอยู่กับเขา
ไม่เอา ไม่เอายายยายไม่เอาอะไรนะ
อ้าวแล้ว แล้วมาอยู่กับเขาได้ไง
มาไอ้นี่มาแป๊บเดียวเดี๋ยวยายก็ไปแล้ว
ฮะ แล้วไปแล้วจะมาเขาอีกเปล่าล่ะ
ไม่มาแล้วเดี๋ยวขอไปทำนี่ให้ไม่มาแล้ว
ไปทำอะไรขออะไรเขาไว้
ขอเขากิน
เหรอไปกินอะไรล่ะ
กินกินกับข้าวกินขนม ไม่รู้เลย นะ อ๋ออาจารย์จะทำอะไรนะกลัว
ไม่ทำ ฉันมีอะไรน่ากลัว
ไม่ เอาไม่ ไม่อาจารย์จะทำ
ฉันไม่ได้มีอะไรจะมากลัวในฉัน
จะทำยาย กลัว ยายกลัวนะกลัวยายไม่ทำ
แล้วไปจะมาเขาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาเข้าเขาอีกล่ะ
ไม่มาเดี๋ยวเขาทำให้ไม่มา
เออแล้วจะออกไปอีกเปล่า เนี่ยเขาทำให้แล้วไม่มาแล้วนะ สัญญานะ
อาจารย์ต้องทำอะไรยายนะ
เออเดี๋ยวถ้าเขามาบอกรู้ว่ามาอีกนะเดี๋ยวฉันจะไปเผาต้นโพเลยนะ เดี๋ยวย่างเขาก็ไม่ไหวคนเขาก็แย่ จะมาอย่างนี้ไม่ได้ฮะทางคนทางผีทางใครทางมันทางใครก็อยู่ทางนั้น อยากจะเอาอะไรก็บอกเขาเดี๋ยวเขาก็ทำไปให้ ให้แล้วเราก็กลับไปอยู่ที่ของเรา ไปอยู่ที่ของเราแล้วก็บำเพ็ญบุญของเราให้ได้ ไปอยู่ในภพภูมิของเราที่ดี ได้กลับไปเกิดให้เป็นสิ่งที่ดีๆ จะได้ไม่ต้องมามีเวรมีกรรมกันแล้ว แต่ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็อย่างนี้เลย อืม เพราะว่าผีนี่มันก็หลอกอยู่ยังค่ำนะ เดี๋ยวพอกลับไปก็ไปเอาอีกไปทำเขาอีกล่ะ ดีไหมล่ะ เออ กลับไปอยู่ที่ของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาไปทำให้ ตกลงไหม เออฉันไม่ทำหรอก แต่ยายไม่อยู่อย่างนี้ไม่ได้
ยายไม่อยู่เดี๋ยวยายก็มา
เออ
มันเป็นเดือนแล้วค่ะ
เอออ่ะไหนเดี๋ยวไปมาอยู่กับเขาเป็นเดือนน่ะ
ทำแล้วมันไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ เออ ไม่ไปฉัน ฉันก็จะได้ให้ยายอยู่วัดนี้เลย เออจะได้มีเพื่อนเฝ้าวัดให้ฉันด้วย ฉันออกงานไม่ค่อย